เอาละครับผม มันมีคนทำเว็บไซต์หนึ่งขึ้นมาเนาะ <coughs> ที่เกี่ยวกับการคำนวณนะครับ AirDrop ที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วสำหรับผมผมมองว่า อุปทาน Terra มันไม่น่าจะทำได้ตามที่มันเขียนไว้นะครับผมเพราะว่าปัจจุบันนี้ ตัว Terra อุปทาน Terra มันมี 6,900 ล้านนะครับผมโดยประมาณนะ อันนี้เงินบาท ขออนุญาต 6,900 ล้านโดยประมาณก็ อาจจะไม่ตรงกับ AirDrop สักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะมีบวกลบเล็กน้อยนะฮะแต่คิดว่า allocation ของมันที่มันวางไว้เนี่ย น่าจะได้คำนวณบางส่วนอยู่นะครับผม ซึ่งถามว่า หลายๆคนนะครับที่ซื้อไปตั้งแต่ตอนช่วง pre Luna นะครับผมกับตัว post UST นะครับผมมันจะแตกต่างนิดหน่อย <coughs> ขออภัย อันนี้คือช่วงหลังนะผมที่เกิดเหตุการณ์นะครับผมก็คือ คนที่ซื้อหรือคนที่ถือครองถึงช่วงหลังๆนี่นะครับผมก็จะมีโอกาสมันจะมีโอกาสได้รับแตกต่างกันไปนะฮะเรามาดูกันนะครับผมสมมุติว่าคุณถือรูน่านะครับผมในช่วงเวลาก่อนนี้ประมาณ 50,000 นะครับผม คุณมีโอกาส รับ AirDrop นะครับผม โดยที่เขาประเมินนะครับประมาณ 41,176 นะครับลูน่านะครับผม ถามว่าเยอะไหม ก็บอกเลยว่าไม่เยอะนะฮะ แล้วถ้าเป็น UST ล่ะ UTS ล่ะ UST ก็ 1,200 นะครับลดหลั่นกันไปนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น UST ล่ะแป๊บนึงนะ 909 นะครับผม แล้วถ้าเป็นอันใหม่นะครับผม อันนี้ใส่ไปเยอะๆหน่อยก็เนี่ยฮะต่อให้เยอะกว่านี้นะครับผมเอาง่ายๆก็ได้แค่เนี้ยฮะไม่กี่ลูน่า <coughs> นะครับผม <coughs> เอาง่ายๆเลยนะครับผม สำหรับใครเว็บไซต์นี้นะมันเอามาดูเปรียบเทียบได้ไม่ 100% นะแต่ก็เอามาดูกันได้นะสำหรับใครที่ยังเก็บลูน่าไว้นะครับผมแต่โดยสรุปอะอย่าเพิ่งไป connect นะครับไอ้ Terrarity นะครับผมเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามัน work ขนาดไหนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่เบื้องต้นคร่าวๆนะครับให้เรามาดู recheck กันเฉยๆนะผมย้ำนะครับอย่าเพิ่ง connect มันนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ดูยังไม่สามารถดูระบบได้นะครับ อันนี้คือช่วงก่อนนะครับผมที่เกิดเหตุการณ์ crisis นะครับในช่วงหลังเหตุการณ์ crisis นะครับผม ก็ลองมา recheck กันได้นะว่าเราจะได้ AirDrop เท่าไหร่นะครับผมแต่โดยส่วนตัวของผมนะผมชัดนะครับผมว่า Terra 2อาจจะไม่มี หรืออาจจะมีแต่ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมแต่ คิดว่าดูคอนน่าจะไม่มีอนาคตในเกาหลีใต้แล้วล่ะครับผมเพราะว่าน่าจะโดนจับแน่ๆนะฮะในส่วนของ การคาดคะเนนะที่มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่า Grim Reaper อ่ะมันไม่ได้เอาออกมาแค่ มัจจุราชมันไม่ได้ออกมาแค่โชว์ให้กลัวนะ มันออกมาให้โชว์แล้วมันต้องมีคนมันต้องมีตายนะครับผมนั่นหมายความว่ามันต้องมีคนสังเวยแน่นอนนะครับอันนี้คือความชัดเจนอย่างหนึ่งนะ ยังไงก็ตามนะครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ ถึงอยู่ในช่วงเวลานี้แล้วคิดว่าจะซื้อเพิ่มนะฮะบอกย้ำเลยนะครับผมต่อให้คุณซื้อเพิ่มนะครับผมคุณ มี5ล้านนะครับผมลูน่านะมันก็ได้แค่72นะครับผมเอาง่ายๆคือมันไม่คุ้มค่าอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมในช่วงของ post UST post Luna นะครับผมหลังจากตัว crisis นะครับผมยังไงก็ระมัดระวังตัวเองนิดนึงนะครับผมเป็นห่วงนะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับสวัสดีครับ